สวัสดีครับนานาทุกนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้หยุดอยู่บ้าน ก็จะมาทำกบยาง ทำใช้เองนะครับ ซื้อเขาก็หลายตังค์ครับ อุปกรณ์ก็มีวันนี้ก็ หนึ่งเลย body มัน ซื้อตามออนไลน์ก็ได้นะครับ ตัวละสิบบาท มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ สำหรับผมผมไม่หล่อ body เองนะ ซื้อเอาครับตัวละสิบบาท มันมีหลายสีนะ ส่วน อุปกรณ์ที่สองตัวเบ็ด ตัวนี้ผมใช้ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ นะครับ ตัวเบ็ด หนึ่ง โอ ใช้กับ กบยางขนาด สามจุดห้า เซนนะฮะ กับตัวเบ็ด หนึ่ง โอ ถ้าใช้กบยางเราเลือกกบยางไซส์มันจะมีอยู่ หลายไซส์มากนะครับ ถ้าเป็นสี่เซนกบยางเนี่ยสี่เซน มันจะใช้ตัวเบ็ด สอง โอ อันนี้ผมเลือกใช้ สามจุดห้า เซน เอาตัวเบ็ด หนึ่ง โอ ก็พอ นี่นะ ส่วนนั้นต่อไป ลูกหมุนครับ ลูกหมุนใช้สองอันนะครับ แล้วก็ เป็นใบหลิวนะ ปิดท้าย ขาดไม่ได้ สปีดลิงครับ ผมใช้ หก มิลนะ ในมิเตอร์ ไอ ดี ใช้ หก มิลครับ ตัวกลางๆ วิธีการทำก็อันดับแรกเลยก็ ใช้ลูกหมุนครับ สอดเข้าไปที่ คล้องเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนไปอยู่ด้านท้ายเบ็ดเลยนะฮะเป็นลักษณะนี้ นะมันเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ จะใช้ห่วง สอดเข้าไปเพื่อ จะติดตัวใบหลิวนะ สอดเข้าไปอยู่ประมาณนี้ ที่ทำก็ คีมครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองดูวิธีการใส่ห่วง การประกอบชุด ของกบยางนะฮะ บอดี้ตัวเบ็ดส่วนตัวเบ็ดมันก็จะมีหลายอย่างนะฮะ ต้องมีลูกหมุน อย่างน้อยสองอันนะฮะ แล้วก็มีสปิดลิงสองอันเหมือนกัน ก็มีใบหลิว ห้อยท้าย ผมใช้สองอันนะครับเพราะผมใช้ตัวเล็ก มาดูการประกอบครับ เบ็ดก่อนครับก่อนอื่นแล้วก็ บีบตัวเบ็ดครับ เพื่อจะเอาห่วงใส่นะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ตามด้วยห่วงคล้องเข้าตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ใช้ห่วงคล้อง เป็นกิ๊บลูกหมุนนะครับ เพื่อจะ เป็นก้านใบหลิวนะครับ ใส่เข้าไปรอ จากนั้นเราก็ประกอบใช้ใบหลิวใส่สปิดลิงเหมือนกันนะครับ ประกอบ สอดเข้าไปเลยครับ ผมจะเป็นใช้เป็นการประกบนะฮะ เหมือนชิงอะครับ เวลากระทบกันมันจะได้เสียงดังครับ สอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ สอดเข้าไปอย่างงี้ฮะ ก็ทีเดียวกันเลยนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปด้วย ใช้ตัวท้ายนะครับ ตัวที่เป็นตัว ตัวที่อยู่หน้าเบ็ดนะครับ ตรงตะขอเบ็ด ก็เสร็จแล้วครับ ชุดตัวเบ็ด ประกอบกบยางเหลืออีกอย่างหนึ่ง พันตะกั่ว มาดูกัน พันเข้าไปที่ตัวเบ็ดตรงกลางเลยนะฮะ แยกพันเลย ก็เสร็จแล้วนะฮะ ชุดไส้ในของกบยาง นี่มาประกอบเข้าตัว body เลยนะครับ ใช้ลวดนะงอ สอดเข้าไปเลยครับปลายหัว สอดอย่างเงี้ย ก็ body เสียบเข้าไปตรงท้ายมันนะครับเสียบสวนขึ้นไปเลย เสียบสวนขึ้นไป แล้วก็ ถอดทะลุเลยครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับยัดตะกั่วเข้าไปในรูนี่ ไปในตัว body เลย ยัดเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วครับ กบยาง ทำไม่ยากนะครับผม เสียเวลาหน่อย ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเรา โอเคครับ เดี๋ยวมาดู ตรงท้ายคลิป จะมีคลิป ตกปลานะครับ ไปดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า กบยางที่ชุดที่ประกอบไปเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน
มันเป็นคลองลอกใหม่นะฮะ มันได้ผลนะ คลองเพิ่งลอกได้ประมาณวันสองวันนะครับ ไซส์ก็โอเคเลยครับ ประมาณ หกเจ็ดขีด โอเคครับกับกบยาง เดี๋ยวมาดูต่อว่ามีตัวอีกป่ะ